สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบพ้อกันกับใจบุญตอนเช้าๆค่ะ กินข้าวเช้ากันไปเนาะค่ะแม่ๆ FC เนาะค่ะ เอา FC แต่ไหนเนาะเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่อง เนาะค่ะ ว่าจะเป็นช่องบุญพารวย หรือว่าทุกช่องของทีมงานบุญพารวยนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะสิมาแจ้งข่าวเนาะค่ะ ฝันไหมค่ะใจบุญฝันเห็นแต่อาจารย์วัดป่าไหมคะท่านผู้ชม3 คืนติดแล้ว เป็นไปได้บ่ว่าเลข อาจารย์วัดป่าเขาจะเข้าแต่มื้อนั่นเนอะ มื้อนั่นน่ะซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเด้ ลอตเตอรี่ใส่ว่าแล้ว ลอตเตอรี่ซื้อมาแล้วเด้ซื้อ ที่อาจารย์ปล่อยน่ะก็คือ37เนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เนาะค่ะจะปล่อยเลข3ตัวให้เนาะค่ะ3ตัวเลขนั่งริมฝั่งโขงนะคะงวดเมื่อกี้นี่ก็แตก3ตัวค่ะท่านผู้ชม แตก3ตัวตรงๆเนาะค่ะ ในส่วน เครื่องรางของขลังของอาจารย์วัดป่ากันยั่งอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี่แม่ท่านหนึ่งบูชา กำไลไปเนาะค่ะหรือว่าตะกรุดสามกษัตริย์ไปนี่ค่ะนี่คือตะกรุดสามกษัตริย์เนาะ บูชาไปถือเลข ฮานอยเมื่อวันน้อยอย่างน้อยน้อยที่สองเขาเอิ้นน้อยอย่าง น้อยที่ออกประมาณ 6:30 อะ น้อยน้อยปกติป่ะค่ะเนาะน้อยปกติเพิ่นซื้อ8เพิ่นซื้อ915ค่ะออก81ออก815เกือบแตก3ตัวกันนะผู้ชมแต่ว่าเพิ่นก็ถือ15คือเก่าค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือตะกรุดสามกษัตริย์ของอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะ จะมีสีดำกับสีเหลืองเนาะค่ะตัวนี้คือ แคล้วคลาดปลอดภัยปราบภัยรีมหาอุดมหาโชคมหาลาภจะอยู่ที่ในเส้นเดียวค่ะท่านผู้ชม อยู่ในเส้นเดียวนะคะแต่ว่าจะมีสองสีเนาะค่ะนี่ ออยเบิ้งเลยค่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยคอยไปฟังใจบุญฝันว่าเป็นแบบใดเนาะค่ะตอนนี้เอาแบบนี้เบิ้งก่อนเนาะ นี่ ในส่วนรักยมก็มีค่ะรักยมก็ยังมีอยู่แต่ว่าเหลือบ่หลายแล้วค่ะวันที่13นี่ ที่ได้เอาไปส่ง FC มือทอด ผ้าป่าของอาจารย์วัดป่าค่ะหลายค่ะหลายสั่งจองมาหลายค่ะ บัดนี้น้องแมวค่ะน้องแมวก็มีค่ะอันนี้คือตะกรุดน้องแมวนะคะ นี่เห็น อันนี้คือเป็นตะกรุดน้องแมวที่แม่คนนั้นเสียเนาะค่ะกลับมาแล้วเด้อค่ะกลับมากับให้โชคแม่คือเก่าค่ะ หวยลาวเนาะค่ะ บัดนี้ก็อันนี้เป็นตะกรุดกินไม่หมดเนาะค่ะตัวนี้ตะกรุดกินบ่เบิดค่ะแต่ว่าท่านี้จะเป็นเครือเขาหลงค่ะ นี่ เครือเขาหลงเนาะ หลงทุกอย่างรักกูหลงกูรักกูหลงกูจะท่องคาถาผิดนะคะว่ามันกูรักกูหลงว่ามันกูรักกูหลงเด้ รักกูหลงกูคาถาโอ้ยตกไปใจแล้ว นี่ค่ะ ฟังนี่ตะกรุดกินไม่หมดกินไปเรื่อยๆนะคะกินตลอดชาติค่ะเหมือนหนูถือเลขตลอดค่ะ นี่ บาดนี้สาริกาครอบจักรวาลเนาะค่ะ เหลืออยู่ตอนนี้แหละค่ะ นี่ ซึ่งแม่ๆสั่งจองกันมาหลายแล้ววันที่13นี่ก็เลย ล็อกไว้แล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่นี้ค่ะ สาริกาครอบจักรวาล อันนี้เป็นล็อกเก็ตสาริกาครอบจักรวาลเนาะค่ะอยู่ในน้ำมันจันทร์เนาะค่ะงามงามค่ะท่านผู้ชมตัวนี้เลยล่ะตัวนี้ตัว สำคัญที่เฮ็ดให้ถูกเลขถูกเบอร์แต่ว่าของอาจารย์วัดป่านี่ดีทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ในส่วนกำไรเนาะค่ะเมื่อวานก็ไปเบิกมาแล้วค่ะ เบิกมาแล้วเด้อกำไรอาจารย์วัดป่าค่ะดี ถ้าอยากได้หยังก็คือสามารถติดต่อได้เนาะค่ะโทรถามแอดมินสอบถามแอดมินได้อันนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะค่ะเดี๋ยวแอดมินจะมีแอดมินคอยตอบค่ะท่านผู้ชมงามๆค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้หนูเอาทุกสีแล้วค่ะของอาจารย์ งามไหม นี่เห็นอยู่เนาะไปต่อไปบัดนี้ เขาก็ไปเข้าเรื่องกันเลยเนาะ มีต่อเงินต่อทองด้วย ต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภตัวนี้แหละตัวสำคัญเลยค่ะแม่ ตัวนี้คือตัวพระเอกของงานพระศิวลีกับมี่ค่ะลืมตัว โอ้ยบ่ว่าจะเป็นนวดตรงนู้นหลังมีตั้งหลายอันเนาะ นี่ค่ะ ในส่วนนวดเนาะค่ะนวดที่ผู้ใดค้าขายตัวนี้ดีมากค่ะนวดนางขวักค่ะนี่ ดีมากค่ะมีคาถาให้ด้วยคาถาเรียกลูกค้าค่ะนี่ นี่เด้อเห็นไหมเนาะ อันนี้คือนวดนางขวักค่ะสุดยอด เดี๋ยวบนก็มีนวดด้วยกัน นวดถือหวย นวดถือหวยนวดถือเลขค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวด้วยค่ะขอเอาเครื่องล่าง ของอาจารย์ว่านไปเบิกมาใหม่ๆสดๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภต่อทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ต่อทุกสิ่งต่อทุกอย่าง ฟังล่างนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณกับพระศิวลีด้วยค่ะ นี่ ใส่จี้ใส่สร้อยได้ค่ะอันนี้คือต่อเงินต่อทอง ค่ะ นี่ เอาสนใจจะได้ก็โทรสอบถามแอดมินได้เนาะค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะมาบอกความฝันในบ้านเนี่ย บอกความฝันให้ฟังเนาะค่ะ คืนที่แรกอีหลีคืนหลังคืนก่อนวันพระบ่แม่นคืนต่องวดค่ะท่านผู้ชม มื้อนั้นก่อนที่อาจารย์ที่จะไปนั่งอยู่ อยู่ริมโขงเนาะค่ะก่อนที่จะมาปล่อยเลขสองตัวเนาะ ฝันเห็นอาจารย์ค่ะฝันเห็นอาจารย์ไปแม่น้ำโขงค่ะไปนั่งสมาธิอยู่เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชม นั่งสมาธินั่งยงสิละค่ะ นั่งโดนเติบค่ะ ก็เลยเอ้า กลับขึ้นมานอน นอนในสักพักหนึ่งอีกค่ะฝันเห็นอาจารย์นั่งอยู่ท่าเก่าอยู่ค่ะท่านผู้ชม หนูก็เลยเอ้ายามมื้อเช้าเราก็เลยเดินทางไปวัดเนาะค่ะก็เลยไปสัมภาษณ์ อาจารย์ หนูก็เลยว่าบ้า แสดงว่างวดนี้เลขอาจารย์สิเข้าเนาะค่ะ มานี้คืนที่สองค่ะ คืนที่สองฝันว่าคนน่ะ คนแห่ต้นเงินหรือว่ากำลังสิเฮ็ดประปานี่ไหมค่ะแห่ต้นเงินก็ยังเวลาสิไปพระไปทอดประปานี่ แห่ผู้ใดก็ถือแต่ต้นเงินเนาะค่ะถือต้นเงินไปถวายอาจารย์เต็มวัดอยู่ค่ะท่านผู้ชม เป็นหยังหนูคือฝันเกี่ยวกับอาจารย์วัดป่าแท้ ล่าสุดมื้อคืนนี่ค่ะ มื้อคืนมื้อบ่แม่นมื้อคืนนี่เด้มื้อคืนที่ซื้อลอตเตอรี่37มาแล้วเนาะเอามาเสี่ยงในฝันค่ะมีแม่ FC ท่านหนึ่งเนาะค่ะโทรมาบอกฝันคือกันกับใจบุญเป๊ะตาหนูก็ยังบ่กล้าเว้าค่ะ ฝันเห็นช้างค่ะ ช้างฝูงบักใหญ่หนึ่งค่ะแห่เป็นขบวนมาเลยค่ะ หนึ่งในนั้นค่ะมีอาจารย์ค่ะมีอาจารย์วัดป่าขึ้นขี่ ขึ้นอยู่ทางหลังช้างค่ะขึ้นขี่หมองข้อช้างเลยค่ะท่านผู้ชม หนูก็ย่างนำก้นช้างขบวนช้างไปเนาะค่ะหนูก็ถือต้นเงินไป ย่างไปย่างไปย่างไปสักพักหนึ่งเป็นวัดเนาะค่ะเป็นบางอย่างหนึ่งก็ยังวัดอาจารย์นี่แหละค่ะ ย่างไปช้างตัวใหญ่ๆที่อาจารย์ขี่เนาะค่ะหมอบลงค่ะหมอบลงให้อาจารย์ลงจากช้างตัวนั้นเนาะค่ะ พอลงจากช้างตัวนั้นอาจารย์ลงแล้วเนาะค่ะช้างตัวนั้นเป็นก้มกราบเนาะค่ะก้มกราบอาจารย์ไหมค่ะเป็นตาเงืดอยู่เด้ ถ้าแม่หนูฝันแบบนั้นเนาะหนูตีเลยค่ะ937ค่ะท่านผู้ชมถ้าหนูฝันเนี่ย93นี่เอาเลยค่ะเดี๋ยวเขียนเลขให้แม่ๆเบิ่งนำเนาะ มาขอก็เลขอาจารย์เลยค่ะ อาจารย์เป็น8บ่เป็น9บ่ เพราะว่าอาจารย์ก็ยังบ่ได้อายุหลายเนาะค่ะ ถ้าตอนนั้นเคยถามอาจารย์อาจารย์ว่าอาจารย์ตีอาจารย์น่ะเป็น8เด้ บ่8กับ7ว่าอาจารย์บรรวางสิคันแม่นหนูน่ะหนูสิตีเป็น9เนาะค่ะ8กับ9เนาะค่ะ เดี๋ยวก็เขียนเลขแป๊บนึง อันนี้คือใจบุญฝันเนาะค่ะ เป็นไปได้บ่ว่าตอนงวดนี้เลขอาจารย์สิแตกอีกหรือว่าจังไดเนาะค่ะใจแม่มีแม่ๆนะ แม่ๆคอมเมนต์ขึ้นมา ซอยหนูนำแน่ว่าเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะ แบ่งปันกันเนาะ แต่ว่าขนูฝันเห็นผู้ใดเลขสิมักอยู่นำผู้นั้นอีหลีเด้ มหัศจรรย์นี่คือเก่าค่ะท่านผู้ชม มื้อนั้นนั่งอยู่พานั่งกินข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะ นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านนี่รถก็จอดอยู่ข้างหน้านี่เนาะค่ะ รถคันนั้นรถคันของบุญพารวยสตาร์ทขึ้นเองอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สตาร์ทขึ้นเองแค่ๆคนนี้พากันเหลียวเบิ่งว่าสั่นจนตกใจเนาะเอาอีกแล้วมื้อนั้นก็ไปสตาร์ทอยู่เฮียนแหม่มพาโชคค่ะ เดี๋ยวขอเขียนเลขหนูเนาะก่อนเนาะ หนูก็จะเอาเก้าใส่นะคะ เอาเลขอาจารย์มาใส่จั่งซี้ ให้หนูจับหนูก็จะจับ 93 91 37หนูเลยนี่อันแม่นหนูตีนะคะ นี่ แคปหน้าจอไว้ค่ะนี่คือในส่วนความฝันของใจบุญนะคะฝันเห็นอาจารย์ขี่ช้างเลยเอาตีช้างเป็นเก้านะคะก็เลยเอาเลขอาจารย์มาใส่นำ37แล้วก็93 91แล้วก็37 91มาจากไสค่ะ91ส่วนมากค่ะบ่เป็น91ก็จะเป็น93ค่ะ ในส่วนเวลาที่หนูฝันเนาะมันจะเป็นจั่งซี้แล้วค่ะ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ นี่ อันนี้คือในส่วนของใจบุญฝันเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้นี่ก็ฝันในรถตู้นะคะฝันว่าได้ขี่รถตู้แล้วศูนย์ในบุญพารวยค่ะศูนย์แห้งทะเบียนรถตู้7590ค่ะแตก3ตัวซับไปซับมางวดเมื่อกี้ก็ได้หลายอยู่ค่ะแต่งวดนี้นะคะถ้าแตกอีก จะเอาเงินล้านเลยค่ะเอาเงินหลายล้านมาไม่เงินล้านค่ะถ้าแตก3ตัวนี้นี่ไว้ รอเบิ่งเลยค่ะรอเบิ่งหมอลำ รอที่แรกงวดนี้ใจบุญกาว่าให้เลขอาจารย์เขาเดี๋ยวจะจ้างหมอลำเนาะค่ะอาจารย์บอกว่าอย่าพึ่ง เพราะว่ามือทอดประปาย่านมันแบบว่าวุ่นวายอหย่างซี้เนาะค่ะเดี๋ยวขอเบิ่ง อีกจักหน่อยก่อนเราจะมาแจ้งอีกที่นึงเนาะค่ะว่าจะจ้างมือใดหรือว่าจะเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะในส่วนของเลขใจบุญฝันก็มีแบบนี้ค่ะตีซ้อยกันวิเคราะห์ซ้อยกันนำค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาไปตามเลข3ตัวของอาจารย์เลขนั่งริมฝั่งโขงนะคะปล่อยตัวใดงวดเมื่อกี้แตก3ตัวเอ้ยคนหล่นวัดค่ะท่านผู้ชม หลายอีหลี ในส่วนเครื่องล่างในส่วนวัตถุโบราณวัตถุมงคลของปู่ อาจารย์วัดป่านี่แหละค่ะ นี่สนใจตัวใดก็แคปจอแล้วก็โทรสอบถามในแต่ละช่องเนาะค่ะ สามารถโทรสอบถามทีมงานบุญพารวยได้เนาะค่ะ นวดมี3อย่างนะคะมีบัวบางใบมีสาลิกามี5แถวมีนางกวักค่ะอันนี้คือนวดค้าขายขายดีมากค่ะนวดนางกวักค่ะ จะมีคาถาให้ค่ะ นี่เอา สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเอาซ้ำนี้เนาะก็ขอให้แม่แม่ FC เนาะค่ะถูกหวยรวยเบอร์งวดวันที่16เมษายนเนาะค่ะเฮงๆปังๆรับโชครับชัยปีใหม่ไทยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจบุญขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ